สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับลูเมลประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ใน ID หลักของผมเอง Black Clover M นะครับหลายคนบอกว่าพี่ใส่เพชรเซตผิดหรือเปล่า อันนั้นมันเป็นเซตของสายฟรีครับ อันนั้นเป็นเซตของ ID RJ นะครับผมแต่อันนี้ครับลูเมล MATK 117,000 cri rate 143 และ cri damage 131 เซตเจาะก่อดาวและความเร็วดาวจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ อันนี้ลูมิโอตัวหลักนะครับผม ตัวหลักเนี่ยผมเคยทำเซตไว้แล้วก็เคยทำคลิปไว้ที่ใส่ให้จูเลียส MATK 100,000 MATK 100,000 จูเลียสแต่นี่ MATK ของลูมิเอลนะครับ 117,000 ครับ แล้วก็ cri rate ไป ทีเนี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่าเทียบระหว่าง cri rate กับ cri dam ตัวสายฟรีเนาะ เพราะว่าตัวสายฟรีทำ cri dam ไปอย่างเดียว แต่ว่าครั้งนี้เรามารีวิวลูมิเอลก่อนครับ ลูมิเอลผมอธิบาย skill หมดแล้ว แล้วก็ส่วนไอ้พวกอุปกรณ์ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจากตรงนี้นะครับ ส่วนพรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ใส่เป็น MATK cri damage นะครับ ตรงนี้เป็นพลังโจมตีเวทกับความเสียหาย critical นะครับ ส่วนป้องกันนะครับ ป้องกันใส่ def แล้วก็ damage res นะครับ แล้วก็ปิดกั้น debuff แล้วก็พลังป้องกันครับ สนับสนุนเป็นเจาะเกราะแม่นยำนะครับ แล้วก็ปิดกั้น debuff แล้วก็เป็นหัวใจเลือดนั่นเอง แล้วก็ speed นะครับ ทีมที่ผมเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับลูมิเอลอธิบาย skill ไปหมดแล้วเนาะไปดูการใช้งานจริงใน PVP ก่อนมาใน PVP ผมตีคนนี้ไปทดสอบเป็นเขียวล้วนไปนะครับ ซึ่งตีได้ต่อมานี่ก็เขียวล้วนเช่นกันนะครับ มีวานเนซ่าด้วยเดี๋ยวมาลองดูกัน ทีที่ผมจัดนะครับก็จะเป็นมิโมซ่านะครับ แล้วบอกว่าทีเด็ดก็คือมิโมซ่าเนี่ยแหละ ถ้ามันชุบแล้วลูมิเอล passive ก็เด้งอีกนะครับลูมิเอลถ้ามีแสงตัวเดียวในทีม เริ่ม turn จะมีคงกระพัน แล้วถ้าเกิดมันตุยมิโมชุบขึ้นมา มันก็มีคงกระพันครับ เพราะว่ามันเหมือนได้สร้างตัวขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็น passive ก็เด้งนะครับ แล้วก็วิลเลียมครับ buff ความเร็วพลังโจมตีทั้งหมดกาเซลลี่นะครับให้กับลูมิเอลนะครับ แต่จริงๆ buff ให้แอตตาก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าแอตตาจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ส่วนลูมิเอลก็จะได้พลังโจมตีจากกาเซลลี่เพิ่มนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวใครงงเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ มาเริ่มเลย ลุยครับตรงนี้ เมื่อกี้คนดูเพิ่มขึ้นไป 400 คนนะโคตรสุด มาเจอเวโต้แล้วก็เขาไม่มีโล่ชาลอตนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผม buff ความเร็วให้ลูมิเอลเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้ลูมิเอลเปิดก่อนนั่นเองนะครับผม buff ไปเลย เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดจากกาซาลี่ขึ้นมาครับตรงนี้ แล้วก็ได้แห่งโชคชะตาใช่ไหมมาดิ เวโต้ครับปาดมารึบโอเค มีคงกระพันอยู่ครับลูมิเอลต่อยมา เพิ่ม mana skin ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเลือดเยอะสุดฝั่งนู้นโอ้ยแต่โดนเวโต้ยุยุยังไงก็ต้องตีใส่เวโต้ นะครับผมเวโต้เลือดเท่าไหร่ เวโต้เลือด370,000เวโต้เลือด370,000แถมมี mana skin นะครับลดความเสียหายที่ได้รับลง 30% เอาละครับลูมิเอลที่มีแค่ buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวท 20% แล้วพลังโจมตีทั้งหมด 84% แต่ว่ามันเน้นที่ MATK นะ นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเพิ่มมาแค่นี้แล้วก็มิโมเรายังไม่ได้เปิดด้วยถ้ามิโมเปิดมันจะได้ MATK เพิ่มมาอีกแต่นี้เราลงดาบไปก่อนเลยคิดว่าเท่าไหร่ลูมิเอลครับจัดไปครับ 370,000ยังไงมากำหมัดแล้วกำหมัดแน่น ได้ มาดาบประกายแสงฟาดลงไปทิ่มแทงจ้วงเปี้ยงไป190,000เท่านั้น 190,000เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไม่มีมิโมคอยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้นะครับผมแล้วแอตตาเราติดไอ้นี่ไปแล้วเดี๋ยวดูแอตตานะแอตตาป่าเท่าไหร่ แอตตาใส่ป่าใส่เวโต้ครับ แอตตาแบ็กแอตตาโย เปี้ยง 430,000ครับเป็นไงได้คำตอบไหมครับ อันนี้ลูเมลผมตัว5ดาวการ5ดาวแล้วก็อัพทุก skill เต็มนะครับ ได้คำตอบไหมครับควรสุ่มตัวไหนครับ ได้คำตอบไหมครับ ได้คำตอบไหมครับทุกคนควรสุ่มตัวไหน งบป่าตายหมดอะแอตตางั้นเดี๋ยวเราเก็บลูเมลไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันลด SP วานเนซ่าไปก่อน แล้วก็อ่ะ มิโมฮิวรีวิวแอตตาอะไรนะ <laughs> อาจจะได้พลังโจมตีเวทขึ้นมานะครับตรงนี้แล้วก็ได้เจาะเกาะด้วยนะครับพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น 30% จากการ์ดมิโมซ่านะครับมิโมซ่าของผมการ์ดเต็มนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะด้วยนะครับ สร้างเจาะเกาะ 30% นะครับมาดู skill 2 กันแรงแรงแรงอันนี้แรงและคือมีเจาะเกาะกับพลังเพิ่มพลังโจมตีเวทอันนี้คือแรงแน่นอนนะครับไป ปึ๊บเห็นปะตัวแตกเลยเจมิเลโอแต่เจมิเลโอเลือดเท่าไหร่ลืมดู โอเคเราปิด job ตรงนี้เลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวดู damage รวมกัน เฮ้ยคงกระพันอีกเว้ยโอเคเรากด auto เลยดีไหมเฮ้ยโยนนี่มันจะได้ SP ขึ้นมาก็คือเรา skill 2ไปทำมิดเรามีครบทุกตัวเพราะฉะนั้นเรามีการ์ดอยู่นะครับการ์ดก็จะให้ผลเพิ่ม SP ให้กับตัวเองแล้วก็ได้ turn มาตรงนี้แล้วก็ฟาดไปเลยตรงนี้แต่ว่าเขามีคงกระพันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเอา skill อื่นให้ดูแล้วกันประสานครับก็ถ้าเพิ่ม SP ตัวเองขึ้นมาอีก2ตีไปตีไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเขาคงกระพันให้อยู่ มิโมซ่าข้อดีคือไม่ว่าจะใช้ skill อะไรก็แล้วแต่มันจะเพิ่มพลังโจมตีเวท นะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดนะครับส่วนอ่ะเดี๋ยว buff ความเร็วแอตตาให้ดูนะครับ buff ความเร็วแอตตาครับแต่ว่าไอที่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดจะไปเพิ่มให้กับลูมิเอลแทนเพราะว่าลูมิเอลเป็นพลังโจมตีเวทเยอะเยอะกว่าแอตตาที่เป็นพลัง attacker นะครับเป็น ATK เฉยๆนะครับ ATK เฉยๆของแอตตาน้อยกว่าลูมิเอลนะครับ ATK ของแอตตาของผมอยู่ที่ 100,000 แต่ลูมิเอลของผม 117,000 เพราะฉะนั้นมันเยอะกว่าการ์ดแซลลี่ก็เลยไปมีผลให้กับลูมิเอลเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับผมก็ adapt ทีมนี้ได้ก็คือเพิ่มความเร็วให้แอตตาก็ได้แล้วไอ้ผลของการ์ดแซลลี่ก็ไปโผล่ที่ลูมิเอลอยู่ดีนะครับผมตรงนี้จะจบได้ยังอ่ะจะจบได้ยังอ่ะ จะจบได้ยังแต่ข้อเสียก็คือถ้าไม่โมได้ตีธรรมดาถ้าโดนยูยูใช่ไหมแอตตาเลือดมันจะกลับมาเต็มเพราะฉะนั้นโหมด anti ของมัน โหมดตีแรงของมันมันก็จะไม่ค่อยทำงานนะครับผมเอาล่ะจบด้วย ulti ลูมิเอลแล้วกัน ไปยัง เรียบร้อยแต่ตีบอสน่าจะแรงนะครับผมตีบอสน่าจะแรงอ่ะอันนี้เราตีทีมเขียวล้วนให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวเราต่อไปเราลองไปตีทีมแอตตาดูบ้างนะครับผมอ่ะนี่ทีมแอตตามาพอดีเลยอ่ะเรามาเดี๋ยวตีให้ดูนะครับผมแอตตาอยู่กับโนเอลเปิดได้2อย่างก็คือโนเอลประสานแอตตาทำคงกระพันเราก็จะตีแอตตาไม่เข้า แต่ว่า ulti ลูมิเอลก็คือฟาดไปแล้วมันจะล้างอมตะเลยนะครับผมเอาแต่ ulti มาแล้วเรามีคงกระพันครับสวยงามแล้วก็ buff ความเร็วให้ลูมิเอลก่อนครับตรงนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกัน โดนลดพลัง โดนเสริมแกร่งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ชาร์ลอตโอ้โหลูมิเอลจะตีเข้าไหมเนี่ย มาลุ้นกัน คิดว่าลูมิเอลตีเข้าไหมครับผมว่าตีไม่เข้าแน่เลยว่ะแต่ก็ลองลุ้นได้อยู่ลดความเสียหายที่ได้รับลง 34% กับลดความเสียหายที่ได้รับลง 54% ผมว่าตีไม่เข้าแต่เลือดแสนเดียว เลือดแสนเดียวลูมิเอลเพิ่มพลังโจมตีเวท 20% เอาล่ะมาลองลงดาบกันดูไปยังครับ แตกไหมนี่ครับ เลือดไม่ลดเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราให้ลูมิเอลเราตายเลยนะ ลูมิเอลเราตายครับทีนี้มิโมชุบครับมิโมชุบเนี่ยข้อสำคัญเลยคือได้ buff ศักดิ์ศรีจักรพรรดิเวทมนต์แล้วได้คงกระพันมาเพิ่ม ได้คงกระพันมาเลย คือมิโมอ่ะเหมาะมากๆครับมิโมผมใส่เซตดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวเซตดอกไม้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเซตมันทำอะไรได้นะครับแต่ว่าที่มันลัด turn มาเพราะว่ามิโมใส่เซตดอกไม้นั่นแหละครับ โอเคต่อไปเป็นแอตตาครับแอตตาฝั่งตรงข้ามก็ได้ turn ไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวมันตีลูมิเอลอีกแต่ลูมิเอลของเราติดคงกระพันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราฟาด แอตตาได้เลยนะ พอแอตตายังไงก็ไปฟาดลูมิเอลอยู่แล้วลูมิเอลเรามี เฮ้ยแต่ลูมิเอลอยู่เราเปิดก่อนนี่หว่าชิบหายแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะกดเคาน์เตอร์ไปก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูมิเอลเราก็ฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆมิโมฮิว เฮ้ยลืมว่ะ <laughs> ไออัดคลิปที่ไรลืมตลอดลูมิเอลมันเปิดก่อนแอตตาโอ้คุณพระ อ่ะมาอ่ะ buff ความเร็วให้แอตตาโอเคดีมากแอตตามันจะได้รัด turn มาใช่ไหม แอตตารัด turn เถอะ แอตตาตีลูมิเอลซะ ดีมากแต่ประสานว่ะไม่เป็นไรลูมิเอลเรามีคงกระพันครับผม แอตตาอ้าวเขาก็มีคงกระพันว่ะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงลุงงี้ฟาดใส่โนเอลให้ตุยไปดีกว่า ไม่เป็นไร buff ไปก่อน แต่ตาต่อไปมันคงไม่มีแล้วใช่ไหม อ่ะจิ้มมาโอเคได้ไหล ได้ไหลเลยแหละชิบหายแล้ว ผมแพ้แล้วเนี่ย อ๋อฟาดเฮ้ยอย่าฟาดแอตตาโอเคจิ้มแอตตาธรรมดา แพ้ <laughs> อะไรของกู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้รีวิวให้ดูเฉยๆว่า ขออีกทีขออีกทีรีวิวให้ดูเฉยๆว่าชุบชีวิตแล้วมันได้คงกระพันอีกรอบนึง อยากเห็นกด auto เหรอ กด auto มันจะไปลูแมต้าเลยนะ แต่ลดความเสียหายจาก damage เนี่ยลูเมลตีไม่เข้าเลยนะมีโล่ชาร์ลอตด้วยมันไม่ได้ล้างโล่หรือเปล่า เฮ้ยผม buff ให้แอตตาก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้ โอเคมันลดความเสียหายครับ คือไม่ต้อง buff ให้ลูเมลลูเมลเปิดทีหลังไปเลยครับลูเมลรอได้ buff ครบๆก่อนแล้วให้แอตตาเขาหายอย่างอื่นไปก่อนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวนะขอคิดแป๊บ ถ้าเขาลด damage เยอะขนาดนี้ลด SP แอสตาก็ได้นะ โอเค ตีสวยเราติด anti ครับสวยครับ จิ้มมาโอเคครับสวยครับทีนี้ลูเมลลงดาบได้เลยลูเมล skill 2ก่อนดีไหมเนี่ยแต่แอตตามันจะลดเยอะไหมเนี่ย กลัวมันโดนลดเยอะจังเฮ้ยไม่น่าเยอะหรอกมั้งงั้นตี skill 2เลยดู skill 2ลูเมลบ้าง ตายหมดไป โอเคโอ้โหเบาชิบหาย เบามากแต่ได้เบิ้ล turn มา โอเคน่าสนใจน่าสนใจตรงเบิ้ล turn เนี่ยแหละ จิ้มไปก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ สรุปรีวิวแอตตาชัดๆอ่ะ มีโมประสานได้ครับ โอเคได้ SP เพิ่มขึ้นมาครับลูเมลก็จะเดี๋ยว SP เต็มอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ ก็ชนะแล้วล่ะเพราะว่าแอตตาปาดตุยหมด <laughs> รีวิวแอตตาชัดๆ สองเปิดก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะลัด turn มา โอเค ปาดครับ ตาย ชุบชีวิตครับ โอเคครับ แล้วลูมิลก็ลัด turn มาอีกโอ้ ตีไม่แรงขนาดนั้นนะแต่ว่าแอตตาก็ไปวันก็จบด้วยแอตตาอยู่ดี แปลว่าลูเมล ดีจริงไหมแล้วเดี๋ยวลองไปตีบอสดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองไปตีบอสดูด้วย เดี๋ยวลองหลายๆทีมไอทีมนี้ผ่านได้ทีมนี้ผ่านได้ด้วยแอตตา ถ้าไม่ลองแอตตาเฟโกมืดได้อยู่
そろそろ帰りましょうか。
ลองตัวอื่นได้หมดเลยนะลูเมลมันรวมกับทีมอะไรก็ได้นะครับผมขอแค่มีแสงตัวเดียวในทีม อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม ใครรี ลองทีมอื่นดูบ้างนี่แอตตาสีแดงแอตตาสีแดงตัวนี้น่าจะปิดไว้น่าจะเป็นแม่มดมาลองดูกัน ถ้า2เปิดก่อนได้รัด turn เลยเพราะว่ามีการ์ด5ดาว นะครับ2เปิดก่อนแล้วยัดใส่ ลองดู ชาลอต buff ครับ ลูเมลยัด2ปึ๊บ แล้วก็เบิ้ล turn ไหม เบิ้ลเลยอู้เบิ้ลเลยว่ะ เบิ้ลเลยยัดใส่ใครดียัดใส่แม่มดได้อยู่ แม่มดเขาเลือดโอเค ชาลอตก็ได้แม่มดก็ได้ แอตตาก็ได้ แอตตาเลือด150,000เหรอ ลองแอตตาดูไหม ลองดาบลงใส่แอตตาดู ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หิวขึ้นมาเต็มอีกน่าจะใส่แม่มดตะกี้ โอเค ปาดน่าจะตุยเลย สรุปก็คือ แอตตาเก่งกว่า ถ้ามองในรูปแบบนี้นะ แอตตาเก่งกว่าเยอะเลยหรือเพราะมันยังไม่มี buff ด้วยแหละแต่แอตตามันไม่มี buff อะไรเลยนะเว้ย โอเค แอตตารับจบครับอยู่ดี อ่ะทีนี้ลูมิเอลมี buff จาก อันนี้ตีธรรมดานะ buff เพิ่มพลังโจมตีเวท 30% ครับ แล้วก็ buff ทะลุป้องกัน ตีแม่มดธรรมดา ปึ๊บก็ไม่แรง ตีติดคีหรือเปล่าวะนั่น ไม่แรงเลย นี่เรา นี่ skill มันติด bug อะไรหรือเปล่านี่ดูแอตตาจิ้มดูแอตตาจิ้ม ดูแอตตาจิ้ม ดูแอตตาจิ้มด้วย นี่ critical แรงๆ แต่ได้โล่ขึ้นมานะ ต่อยโล่แตกอยู่ดี มิโมโดนยั่ว โอเค ขอบคุณมาก ผมว่านะ แม่ง เล่นยาก สุดท้ายแล้วแอตตาเฟโก นั่นแหละครับ โอ้โหเจอทีมนี้ถึก เราแพ้เลย นะครับมัวแต่อวย ถ้าเล่นทีมปกติคือชนะไปแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราแก้ทีมนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจบคลิปกัน นะครับโอ้โหมัน กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ หรือว่าเราต้องมีตัว buff ตัวอื่น buff วิลเลียมอาจจะไม่ดีพอ เพราะ buff อัตราไม่ขนาดไม่ต้อง buff อัตรา critical ยังไงก็ตีติดคีนะ นี่ตีติดคีแล้วจริงๆเหรอหรือว่าต้องทำ damage คี หรือว่าต้องทำ damage คีเยอะๆเอามาลองใหม่ดูครับ เจ๊พร้อมสุ่มไหม
อ๋อสรุปจะให้สุ่มเลย
เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแล้วสุ่มแล้วเดี๋ยวมา test กันว่า damage คีจะแรงกว่าหรือเปล่า ฟาดแม่มดไป เฮ้ยแม่มดตุยอยู่อันนี้
อันนี้อัดคลิปอยู่ปะ
อัดคลิปอยู่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ปาก โอเค ทำแม่มดไปแล้ว ได้โล่มาแล้ว แต่มันมีโล่ก็ข้อดีอยู่ข้อดีอยู่แต่โดนเจมิโลลบโล่อยู่ดี โอเค น่าจะต้องทำ crit dam ทะลุ 300% ไปเลยเหรอโคตรเวอร์โคตรโหดโคตรอันตรายแต่มันดีตรงที่เบิ้ล turn นะ เนี่ยมันเบิ้ลแล้ว ulti มาเลยเพิ่ม SP แล้ว ulti มาเลย อาจจะเป็นข้อดีของมัน อาจจะต้องเปิดด้วย2แต่ก็เบาอยู่ดีว่ะ เบาเบาเบาอยู่ดีดูแอตตาป่านะดูแอตตาป่าเจมิเลโอนะ 270,000แอตตาเรื่อง damage แอตตาโหดกว่าเยอะเลยว่ะ
帰りましょうか。
มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะทุกคนโอเค สำหรับคลิปรีวิวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปเป็นเทียบพวกสายฟรีแล้วก็ตีบอสนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ